สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อเบิดสุขทุกคนพี่น้อง
เดี๋ยวจะ
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อตำถั่ว ทอดไก่นั่นน่ะจ้า ลูกอะ ส้มผักพี่น้องเอ้ย แซ่บหมดจ้อแน่นอนพี่น้องมาเด้อ
ยำมาพี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
เอาลายใหญ่ห่างวันนี้มัน
พี่น้องเอ้ยสวัสดีปะลุง บไดีรีรอดได้เท่านั้น
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ดีพี่น้อง มาเด้อสีขาว
บาบอยเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินข้าวเช้ามื้อนี้
เขาก็เลยไปกินน่องไก่นี่อ่ะ
บ่ได้กินมาเป็นเดือนแล้ว
แม่ นั่น มันมีเงินกิน
มีแต่ออกงานอีเวนต์บ่เฮ้ย
ปิ้งแค่
เลยบ่ได้กิน
มันนี่ก็อากาศหนาวกว่าปกติอะหนาวกว่าเมื่อวานวะ
มันเย็นเฮ้ยแต่ว่าบ่ค่อยลมปานใด
ได้บัตรสวยมากมันสิลง
ล่มอะไรมันเป็นสบาย
เรื่องมาพักนี่
นะ
เรื่องมาพักนี่แหละ
กับมักทั่วน่องไก่พี่น้อง
ลงมามันจะว่าเน้น อย่างให้เป็นค่ะ
ทั้งบ้านเจ้ไข่มดแดงยังบ่ตึงบ่เฮ้ย
ตึง
ก็บ่เห็นน่ะ
ว่านนี่ก็ไปแย่
อืม
แต่ว่า เราต้องหูหม่องมันว่า
มันตึงบ่ได้อย่างงี้บ่
ส่วนใหญ่มันก็ตึงหมดทุกหม่องเลยเสมอแต่ว่า มันบ่ค่อยมีห้างเขาไปแย่เพื่อน
เออเขาไปแย่ขาย
อืม เราต้องไป หูหม่อง มันมีห้าง
แบบแต่ละปีเขาเคยไปทางไหนเนาะเขาเคยไปแง่ทางไหนเขาก็คือว่า
แป๊บซี่อย่าดื้อเด้อ มึงโดนได้แป๊บซี่
เอ้ย
มาแล้วแม่ปะ
พาปิ้งเขียดก่อน แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยปิ้งเขียด
ปิ้งเขียดมั่มหลัง
อาหารเท่าแม่ เป็นนี่ต้องใช้บ่มาแล้วมันเนี่ย
มันไปบ่
ตำบักตัว กินกับข้าวมึงเนี่ย
เออ ข้าก็เคยได้ยินนี่แหละเฮ้ย
เขาขึ้นเหรอ
อยากกิน
นะ
ง่าย
ทีมเบิ่ง
เฮา
ผักอีตู้ก็แซ่บเพื่อน
เฮาเราเคยกินแต่ผักอีตู่
ผักอีตู้แล้วก็ผักซี
ไปตูไม่สิเพชร ต้องกินกับ
เดี๋ยวกินแกงหน่อไม้เด้อเฮ้ยกินหน่อย เงาคำคายไรหน่อไม้เด้อเฮ้ย
มีมี มีหลาย
ซื้อซินไปซื้อแล้วซินเด้อ
แต่แหนงมันน่ะ
แล้วป้าจะเอาเงินให้ไปซื้อ
ทำไมยัน
สบายดีค่ะคุณผู้ชม
แต่ในปากซองจะเข้านอกใช้นอกทำแขนทำขามีแล้ว
โอ้เขาก็ปลูกนะเฮ้ย
ทำไมปลูกนะมิแต่นอกขาว
ไผ่ก็ไผ่ไผ่ไผ่น้ำมันเลยไผ่นอ
สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอ้าว่าเมื่อกี้ว่าบอกกินจะดอกทำไปน้อง
อืมหอม
คึกแต่เศร้าเธอบอก
อืมแต่เช้าก็บ่กิน
ไม่ค่อยอยากเลยปกติเธอไม่กินข้าวเช้าไม่ใช่เหรอ อืม
ฉันก็อยากแต่ฉันไม่มีเวลา
หืม
อยู่อย่างนั้น
โดย
อืมไปยังมากิน
มาไหม ยังไง ผมเปิดกับปลา ผมเปิดกับปลา
เนี่ย
ตีนหนักมากนี่
ไปใส่อยู่
โอ้ย
ไวๆเนาะอีกอาทิตย์หนึ่งกับบุญนันฮีนแล้ว
บอลในไฟห่อสมมาเสี่ยวนะ
มันเด่น
ของดี
อีกใจมือ
เอา กระสมมันนี่เขากินซุปกินดิบ
ตุ่มมือบอก
หมู
เป็นแหนมเลยเขาจะนั่งก็ใช่วุ้นเส้น
เมื่อวานนี่แม่ถามว่าสิอยู่นำแม่บ่บ่ว่าซะ มันละพาแต่อยากมาอยากจับไว้อยู่
อืม
เออเออ
มีผู้ใจดีฝากเงินมาให้น้องมอสได้เมื่อคืนนี้ ลืมแล้วลืมมาให้มาแหละ
อ่าลุงมดได้เพิ่มอีกแล้ว
สองร้อย
อืม
สองร้อยบาท
ขอบคุณหลายๆจ้าที่เมตตาน้องลูกไอ้ร้านทรายเนาะ
เป็นอะไรก็มาแต่เมืองนอก ยังกากโตยังยังไม่ได้แลกเงิน
โอ
มีเงินอ้ยู่ในบัญชีเข้ามาเขาเจาะกับเขาซูนกากโตแล้วเนาะ
เอาเมืองนอกนี่
บ่แม่นว่าซูนหรอก อันกากโตอยู่ในโรงแรม
พูด
โดนปรับอีก
แขกโตนไทย
เออ
บ่เห็นบ่
ลาวนะ
หึเมืองนอกนี่ถ้ามาโดนปรับ ปรับเงินบ่
เออเอียง มันใส่สมข้ายาว
ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวขับไปสู้ในโรงพยาบาล
สงกรานต์เอื้อยเอื้อยอยู่เมืองนอกแล้วก็สิมากัน อีกคนหนึ่งเนาะ
รอบ่ไหวแล้ว มันเป็นปีแล้วโควิดก็
เพราะว่าเพราะว่าพี่จองโรงแรมแล้ว แล้วก็มากักตัว
เยี่ยม
เจอกันนะน้องนอนแล้ววะจ้าจะรอด้วยพี่
นับอ้าวมันไม่ติดนะ
อืมมันบอกกินข้าวครับ
อ่ามันเป็น
กูเจ็บนะครับ
<laughs> อืม กูเจ็บกูกันเอียง นี่ดิบ
โอ้ยยาวเลย
ร้านซ้ายนั่นคำเขานะซ้ำก็มันเอาซินโหลดเอาดาโหลด
บอกซ้ำหน่อยกว่า
บ่ คำเขาตาสวด
นั่นแหละจังอี้ว่า หลายคนว่า กินคำใหญ่ย่านผู้ใดญาติบ่ได้ย่านผู้ใดญาติหรอก
เผากินเผาไป
เออว่าเพิ่งที่ฝากเงินมาให้
กิน คำน้อยคำใหญ่สำคัญ
น้องมันเราว่าบ่ออกสื่อด้วยแล้วว่ะ
ผู้ใหญ่ใจะดีกับพ่อพ่อ
เออ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆจ้าจ้า
โอ้ย ยังเอ้ย
ดีใจบ่มอด
เพิ่นมีเงินติดบัญชีอยู่สองร้อยบ่แม่นว่านั่นเนาะ
มีสองหลอดหายเบิดเลย
อืม
อ่า
โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณไหมลูก
ขอบคุณครับ
หนบนำ
ขอบคุณ
ดีใจบ่
เออ
ใกล้สิพ่อค่าสินสอดน้องดาวแล้ว
พี่ป้านะอาวันไอ้น้องดาวน่ะน่ารักเด้อน้องมอส
อืม
น้องดาวเขาน่ารักนะ
เขาแม่เพิ่นหาคู่ให้
อืม
น้องดาว
อืมแซ่บเข้ามาอยู่เนาะ นี่ตอนเดียวนี่เฮ้ย มา
ตอนเดียว
โอ้ยมึงนี่ก็เนาะ แต่เงินเราก็มี อืม แต่ว่าบ่ทันไปแลกเงินยูโรอ่ะ
อืม
ออกจากกักโตก่อนครับ
เรื่อง
แม่ ไม่ได้บอกแม่ต้าอันเอาข้าวปลูกมาให้บ่ข่าวนี่นะ ข่าวกลางไหน พอดีเกี่ยวข่าวดอแล้วก็ต่อเลยนะ
เดี๋ยวเขามาใส่นะจ๊ะ
ข่าวกลางกับจังหวัดฮับโตกก้าก่อนไปอันดามก่อนจังหวัดซุกก่อนมาจ๊ะ ฮะ
ว้าว
เราเอา
ไม่มีบอลกินเลยนอกจากคนอ้าว
ฮะ
กินให้หมด
บ่ได้ขายก็สั่งมันนะ
เอ้า โน้ยบ่ได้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 จักตาหนึ่งก็ยังดีไหมเอ้ย ก็ปลูกนะ
เออกระตานี่ก็ได้
บ่ได้ขายก็สั่งมันเนาะ ไว้กิน
มันหอม หอมมันนี่ได้แบบ มาชั่วโมงหนึ่งพ่อ
ข้าว
มีแต่มาบอก
แบบไหน
มันพาบอกหาสิ เนี่ยลองใส่ลองเบิ้งค่ะ
ข้าวเปลือกไอ้ข้าวปลูกนะบ่ อืม
หนึ่งสอบมันบ่เห็น เกลือสอบตัวมันเกลือไป
หมอ บอกตัวตรงนี้
พอดีเลยเอาน้องดาวมาเลี้ยงกันย่า
ตรงนี้
เดี๋ยวเห็นน้ำมันดิ
หรือว่าสิเอา ย่าสิเลี้ยงน้องดาวไอ้น้องดาวก็บ่ฮู้ดอก ร้านทรายเอ้ย
เบิ่งนะ
อันนี้นะไปปิ้งก็แหนมเนี่ยมองเห็นมันซีม เอา ยังน้อย อืม ลงก่อนลงก่อนลงลง
ไปเบิ่งนู่นนี่นะ
เอา
ฟิง ที่เขาไปใส่หน้าหน้าปกวันในสตูดิโอ อืมคือบ่ดีว่ะ
เลี้ยง
อืม
โอ้ย
อืม ที่กินข้าวของฉัน <coughs> บะหมี่เธออย่านะ เอฟ ซี เอี้ยงเยอะแยะ อืม
คุณเอียง
เธอต้องยอมมัน
เอฟพี่น้องมาให้เอียงให้ห้องคนเอียงเด้อบัดนะคุณเอียง โอ้บ่มีบ่อนถู
อืม
ถูใส่หลัง
มันมีหมองกิน
อืม
ตอนนี้ติดปาก นางงาม
มันบ่มีเหตุเลย
ปะเติมหมู่บ้านนี่ บ่มีติ มีบ่
ไปปล่อยมันแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เศร้าดอก
ไปปล่อยต้องนะฮะ ปล่อยต้องเนี่ย
ปล่อยไก่นะ
แซ่บพี่น้องเลย ป้าสุดตำถั่ว ใครดีพี่น้องสมพักก็ยังคือเก่าเนาะ บ่มากปานใดบ่
มันสมบักเสียนนะเรียบร้อยแล้ว
มันอยู่ไปไหมคะ
อืม ลาเลยพี่น้องอยู่ดีแม่งว่าสักครู่สักคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี